สวัสดีครับนะครับผมจากร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นอีกเช่นเคยนะครับพบกันอีกครั้ง กับคลิปประจำวันที่ สิบหก นะครับ สิบหก มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับเพราะว่าเราจัดระบบจัดระเบียบใหม่นะครับอ่ามันก็จะหกคือเก่าแหละพี่น้องนะครับอ่าพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะขายเครื่องเสียงนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับผมอ่า ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับรับซื้อเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งมือสองสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะขายกะทักมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมหรือจะเข้ามาดูได้ที่ร้านเลยนะครับตั้งอยู่บ้านงิ้วตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีสินค้าเข้ามานะครับนำมารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมมีอะไรบ้างไปชมกันเลยนะครับเอาเริ่มกันที่หม้อดึงไฟก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นหม้อ ดึงไฟพูม่านะครับเป็นหม้อดึงไฟพูม่านะครับเป็น หม้อ หกสิบ แอมป์ นะครับผม หกสิบ เอ หกสิบ แอมป์ นะครับสอไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ หกสิบ แอมป์นะครับ เป็นทองแดงแท้นะครับทองแดงแท้นะครับพร้อมสายให้มาเลย นะครับ หกสิบ แอมป์นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับเป็นหม้อดึงไฟ นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับเปิดราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สอบถามกันเข้ามาแล้วก็มี Power Amp นะครับ Power Amp Bose นะครับผม Power Amp Bose Audio Technique นะครับเป็น Power Amp Bose นะครับ Class เอ บี นะครับ แอล ดี สิบสี่ นะครับ อ่า แอล ดี สิบสี่ นะครับอ่า แอล ดี สิบสี่ นะครับ Bose นะ นะครับใช้งานได้ปกติเลย capa ให้มา แปด ลูก แปด ตัวนะครับแปด ลูก แปด ตัวนะครับแปด ลูกใหญ่นะครับแล้วก็ทรานซิสเตอร์ ที อาร์ ฝั่งละ สิบสี่ คู่นะครับฝั่งละ สิบสี่ คู่นะครับผม สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ นะครับฝั่งละ สิบสี่ คู่นะครับบนล่างนะครับมีบนล่างนะครับผมบนล่างนะแรงๆนะครับสิบแปด นิ้วนะครับสบายๆเลยนะครับสิบแปด นิ้วสบายๆเลย channel ละสามดอกนะครับ เปิดราคานะครับผมส่วนราคานะครับเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะสำหรับ Bose Audio นะครับสิบแปด นิ้ว channel ละสามดอกนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ แอล ดี สิบสี่ นะครับ แอล ดี สิบสี่ Bose Audio นะครับผมใช้งานได้ปกติเลยนะครับเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับเป็น class เอ บี นะครับหม้อแปลงลูกใหญ่เป็น class เอ บี นะครับอ่าแล้วก็ เอาไปที่หลอดไฟนะครับไปที่หลอดไฟกันเลยนะครับหลอดไฟเป็น หลอดไฟงานนะครับหลอดไฟงานบุญนะครับหลอดไฟงานบุญนะครับมีทั้งหมดอยู่ น่าจะสิบหกดวงนะนะครับผมสาม หก เก้า สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหกนะครับอ่าสิบหกดวงนะครับผมสิบหกดวงนะครับในราคาเก้าร้อยบาทเอาเหมาไปเลยนะครับผมในราคาเก้าร้อยบาทนะ นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมอ่าไม่มีอีกแล้วนะครับผมในราคาเก้าร้อยบาทนะครับอ่าในราคาเก้าร้อยบาทเท่านั้น นะครับผมในราคาเก้าร้อยบาทเท่านั้นเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเอามานะครับเรามี เดี๋ยวเอาไปที่ มี อี คิว นะครับ อี คิว นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับราคานะครับผมจะถ่ายให้ดูแบบคร่าวๆเลยนะครับสำหรับวันที่สิบหกนะครับมกราคมเพราะว่านะครับจะไล่ราคาทั้งหมดเลยก็มันจะยาวนะครับมันจะยาวไปนะครับ อี คิว ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็คอดิจิตอลนะครับอ่าเป็นรุ่นสองหกศูนย์นะครับสองหกศูนย์ อ่า P นะครับสองหกศูนย์ อาร์ ที เอ บวกนะครับอ่าสองหกศูนย์ อาร์ ที เอ แล้วก็มีนะครับผมแล้วก็ทาร์ปนะครับทาร์ปอะตอมนะครับ สามพันสองร้อย นะครับสามศูนย์ศูนย์สองนะครับแล้วก็เมกาเก้าศูนย์ศูนย์สองนะครับแล้วก็ เอฟ เอ นะครับ เอฟ เอ มีสองรุ่นนะครับเป็นรุ่น ดี เอช บี สามพันหกร้อย อาร์ เอส นะครับผมแล้วก็ ห้าพัน อาร์ เอส ยังไม่ ลงจากรถนะครับก็มีนะครับ ห้าพัน อาร์ เอส ก็มีนะครับห้าศูนย์ศูนย์สองนั่นเองนะครับแล้วก็มี Power Amp Pro Eurotech นะครับรุ่น Pro สองห้าศูนย์ศูนย์นะครับรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับผมรุ่นหน้าจอดิจิตอลก็มีนะครับผมอ่าแล้วก็รุ่น Pro Eurotech รุ่น สี่พัน คิว นะครับ สี่พัน คิว ก็มีนะครับแล้วก็ mix ดิจิตอลนะครับจะเป็น mix Soundcraft นะครับ ยู ไอ สิบหก แล้วก็ ยู ไอ อ่า ยี่สิบสี่ อาร์ นะครับ ยู ไอ สิบหก แล้วก็ ยู ไอ ยี่สิบสี่ อาร์ แล้วก็ mix ดิจิตอล เอ็กซ์ สามสิบสอง Rack นะครับ เอ็กซ์ สามสิบสอง Rack นะครับอ่าแล้วก็ Power Amp สี่ Channel ก็จะประมาณนี้นะครับ Power Amp สี่ Channel ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะไปกันที่ราคาที่เราจะแจ้งเลยแล้วกันนะครับอ่ะไปกันที่ Power Amp นะครับเป็น Power Amp หนึ่ง ยู นะครับเป็น Power Amp หนึ่ง ยู นะครับมีทั้งหมดอยู่สองตัวนะครับ เอ็ม บี เอ แล้วก็ Hot Lock นะครับเป็น เอ็ม บี เอ แล้วก็ Hot Lock นะครับผมอ่า เอ็ม บี เอ แล้วก็ Hot Lock นะครับ อ่าส่วนราคานะครับส่วนราคานะครับผมอ่าเราเปิดราคาอยู่สองตัวนี้นะครับผมในราคาอ่า สองพันห้าร้อย บาทนะสองตัวนะ สองพันห้าร้อย นะ นะครับสองตัวนี้นะครับผม สองพันห้าร้อย นะ นะครับถ้าเอาตัวเดียวก็ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะ นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะนะครับถ้ายกคู่ก็ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับผมยกคู่ สองพันห้าร้อย แล้วก็ rack นะครับอ่า rack นะครับในราคา อ่า Rack ในราคา เจ็ดร้อย บาทนะ rack ในราคา เจ็ดร้อย บาทไป นะครับ rack ในราคาเจ็ด เจ็ดร้อย บาทนะครับผม อ่า rack ในราคา เจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พวกนั้นยังไม่เช็คนะครับพวก power amp นะครับเพราะว่าตอนนี้จำกำลังจัดระบบ นะครับจัดระบบใหม่อยู่ นะครับผมแล้วก็ไปที่ปลั๊กไฟนะครับเป็นปลั๊กไฟ เอ เอ็ม ดี นะครับปลั๊กไฟ เอ เอ็ม ดี ตัวนี้จะเป็นมีดีเรนะครับมีดีเรนะครับผมแล้วก็เบเกอร์ นะครับมีดีเรเบเกอร์นะครับปลั๊กไฟนะครับในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับปลั๊กไฟนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ ไมรอยนะครับไมรอยโปโยโรเทคนะครับรุ่น อี ที ตอง เก้า เอ นะครับผม อี ที ตอง เก้า เอ นะครับพร้อมกล่องเลย นะครับโปโยโรเทคนะครับโปโยโรเทคนะครับ นี่เลยก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านี่เลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะ นะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมอ่าสำหรับไมลอยนะครับในราคานะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะไมลอยนะครับผมอ่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ อ่าตัวนี้นะครับในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับสนใจก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจไมลอยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับเป็นปลั๊กไฟเทคคอนนะครับผมปลั๊กไฟเทคคอนนะครับ อ่าตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ นะครับปลั๊กไฟนะครับอ่าเบเกอร์นะครับผม อ่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็มี เอ็กซ์ อาร์ สิบสอง นะครับที่เข้ามานะครับเป็นบาริงเจอร์นะครับบาริงเจอร์แท้นะครับนำเข้าจากบูเช่นะครับผมบูเช่แท้นะครับผม สำหรับ mix นะครับดิจิตอลนะครับ เอ็กซ์ อาร์ สิบสอง นะครับเราเปิดราคาอยู่ที่เครื่องละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็มีคอร์สนะครับผมคอร์สมารานี่นะครับ รุ่น ดี พี เอ สองหกศูนย์ พี นะครับ ดี พี เอ สองหกศูนย์ พี นะครับเปิดราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะมารานี่นะครับผมมารานี่นะครับในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็มี ไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมที่ไมลอยนะครับเป็นไมลอย ยี่ห้อ ไมโครเทคนะครับไมโครเทคตอง หนึ่ง ดี นะครับไมโครเทคตอง หนึ่ง ดี นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะ นะครับไมโครเทคนะครับผม สองพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่ลูกใหม่นะครับผมนี่ตัวใหม่พร้อมกล่องเลยนะครับตองหนึ่งดีนะครับอ่าตองหนึ่งดีนะครับผม ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมทั้งสองตัวนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่าแล้วก็คอร์สโบสนะครับคอร์สโบส นะครับ อ่าคอร์สโบสนะครับตอนนี้ นะครับขออภัยลูกค้าด้วยนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้จัดชั้นนะครับขึ้นชั้นเลยนะครับของเข้ามาก็รีวิวให้ลูกค้าได้รับชมนะครับบางท่านก็จะถามหานะครับผม ร้าน ที เจ นะครับไม่เห็นรีวิวเลยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีจัดระบบร้านใหม่นะครับผม ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่โทรมาสอบถามนะครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเบอร์ไล่กับเบอร์นี้นะครับผมเบอร์ไล่กับเบอร์นี้นะครับคอร์สโบสนะครับ คอร์สโบสนะครับในราคานะครับผมคอร์สโบส นะครับสำหรับคอร์สโบสนะครับรุ่น อ่า สี่ ออกแปดนะครับนี่เลย นะครับ สี่ ออกแปดนะครับผม อ่า in นะครับผม in เข้าสี่ช่องนะครับออกเป็นแปดช่องเลย นะครับอ่า นะครับสำหรับคอร์สโบสนะครับในราคานะครับผมคอร์สโบสในราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่า เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับคอร์สโบสนะครับอ่า เอ ดี สี่ เอ ดี สี่แปดนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย นะครับแล้วก็มี rack นะครับเป็น rack สี่ ยู นะครับเป็น rack สี่ ยู หรือเก้านิ้วนะ นะครับเป็น rack สี่ ยู นะครับผม นี่เป็น rack สี่ ยู หรือเก้านิ้วสวยๆเลยนะครับอ่าเป็น rack สี่ ยู หรือเก้านิ้วนะครับ นี่เลยนะครับ อ่าสำหรับ rack นะครับอ่าสำหรับ rack นะครับในราคา หนึ่งพัน หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทนะ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ rack นะครับผม อ่า rack หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอ่า สี่ ยู หรือเก้านิ้วแล้วก็มีหก หก ยู นะครับผม หก ยู สอง สี่ หก นะครับ หก ยู นะครับลึกเก้านิ้วเช่นกันนะครับผมอ่า หก ยู ลึกเก้านิ้วเช่นกันนะครับอ่าเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะ นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมสำหรับ rack นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับ rack หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับอ่ะเราเตอร์ Wi-Fi นะ นี่เลย ที พี Link นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเราเตอร์ Wi-Fi นะครับในราคา เอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปเอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ เอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟนิวนิวเบกนะ นะครับมีดีเรนะครับมีดีเร นะครับปลั๊กไฟนะครับในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม อ่า หนึ่งพันสอง ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลูกค้านะครับผมทำการซื้อ นะครับด้วยการทักไลน์นะครับผมทักไลน์แคปหน้าจอส่งมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับเข้าไปที่สำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนนะครับเข้าไปติ๊กตรงที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับไม่ใช่ ไอ ดี นะครับผม ติ๊กตรงที่หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับผมเบอร์นี้นะครับผมไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ตรง ไอ ดี นะครับติ๊กตรงที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับผมเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ หรือท่านใดที่จะขายเครื่องเสียงนะครับ ก็ทักไลน์แล้วก็ส่งรูปมาได้เลยนะครับรับซื้อนะครับผมแล้วก็คุยคุยราคากันได้นะครับผมอ่าหรือจะเข้ามาตี turn นะครับได้ที่ร้านเลยนะครับผมตั้งอยู่บ้านงิ้วตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับมีของเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่ะ ลูกค้าท่านใดที่ตามหานะครับ เอฟ เอ นะครับผม เอฟ เอ นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น อ่า เอฟ บี เก้า ดี นะนะครับ เอฟ บี เก้า ดี นะครับผม อ่า เอฟ บี เก้า ดี นะครับเครื่องเดิมๆนะครับตอนนี้มือหนึ่งนะครับ ตามที่ทราบจากบริษัทมานะครับราคาพุ่งนะครับผมมือหนึ่งนะครับเพราะว่า อัปเดตนะครับซอฟต์แวร์ใหม่นะครับผมตัวนี้นะครับก็ ลูกค้าซื้อมือหนึ่งมานะครับผมแล้วก็เลิกเล่นนะครับเราขายเป็นมือสองนะครับในราคา สองหมื่นสามพัน บาทนะครับในราคา สองหมื่นสามพัน บาท สิบแปด นิ้ว channel ละสี่ดอกสบายเลยนะครับยี่สิบเอ็ด นิ้ว channel ละสามดอกนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่เล่น เก้า ดี จะรู้เรื่องนะครับผมสำหรับ First Amp Pro นะครับ เอฟ เอ Thailand นะครับ สำหรับรุ่นรุ่นนี้นะครับขับเบสนะครับผมเป็น Switching Class D นะครับเป็น Switching Class D นะครับขับ สิบแปด นิ้ว channel ละสี่ดอกสบายแน่นอนนะครับแล้วก็มีตัว เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี รุ่น สาม สามพันหก นะครับ เอ็น พี อี รุ่น สามพันหกร้อย เอช นะครับเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเครื่องเดิมๆนะครับผม สำหรับ เอ็น พี อี สามพันหกร้อย นะครับผม สามพันหกร้อย นะครับ อ่ะแล้วก็มีสายเมนนะครับสายเมนสายไฟนะครับผมสายเมนสายไฟนะครับ ยาวน่าจะประมาณ ค่อนข้างจะยาวอยู่นะไอ้สายเบอร์หกนั่นเอง นะครับ อ่ะยาวอยู่นะแล้วก็มีช่วงต่อนะครับผมมีช่วงต่อเป็นข้อต่อพิเศษเลยนะครับเป็นข้อต่อพิเศษเลย นะครับสายเมนนะครับสายเมนยาวๆเลยนะครับผมสายเมนยาวๆเลย นะครับไม่ต่ำกว่าสามสิบ กว่าเมตรแน่นอน นะครับ อ่ะสามสิบสี่สิบเมตรนี่แหละประมาณนี้นะครับ นะครับพร้อมหัวเลยนะครับพร้อมหัว นะ เบอร์หกนะครับนี่เบอร์หกนะเบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับผม นี่เลย นะครับ สายเมนในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะ นะครับสายเมนในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม สายเมนนะครับในราคา สองพัน ห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาแล้วก็สายรัดนะครับสายรัดอเนกประสงค์นะครับผมรัดตู้ลำโพงนะครับรัดของนะครับผม เส้นละสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับจากร้าน ทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับเส้นละสองร้อยห้าสิบ บาทมีความยาวสิบเมตรหน้ากว้าง สี่จุดห้า เซนสองนิ้วนะครับเส้นละสองร้อยห้าสิบ บาทเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับแล้วก็สเปคคอนนะครับตัวละยี่สิบ บาทนะครับ จะมีจำนวนจำกัดนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับผม ตัวละยี่สิบ บาทนะครับตัวละยี่สิบ บาท นะครับสนใจก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่นะครับ สายสายไม้นะ นะครับสายไม้มีความยาวประมาณเกือบยี่สิบเมตรนะครับผมต่อหนึ่งเส้นนะครับ อ่านี่สายไม้นะครับเป็นสาย สเตอร์นะครับสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ อ่าเป็นสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ หัวรีดอย่างดีนะครับผมอ่าหัวรีดอย่างดีนะครับมีอ่าคู่นะครับยกคู่เลยนะครับสำหรับสายไม้ นะครับอ่าคู่นี้นะครับผมในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะอ่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคู่นี้นะครับยาวนะครับผมยาวเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาแล้วก็สายนี้ประมาณห้าเมตรนั่นนี่ ไอ้กองเอากองนี้เลยเนี่ย เอาสายสายนี่ประมาณมีกี่เส้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเอาสิบสามเส้น เอาในราคา แถมสายนี้ให้ด้วยนะครับแถมสายเปิดเพลง นะครับเอาชุดนี้ชุดนี้เลยนะครับชุดนี้ชุดสายสัญญาณนี่แถมสายเปิดเพลงเอาหนึ่งพันบาทนะ อ่าหนึ่งพันบาทหมดแล้วหมดเลยนะครับผม อ่าหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะครับหมดแล้วหมดเลย นะครับหนึ่งพันบาทนะครับอ่าแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอส่งไลน์กันเข้ามานะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็มีสายไฟเต็นท์นะครับอ่าสายไฟเต็นท์นะครับ ประมาณสี่ม้วนนะครับนี่สายไฟเต็นท์นะครับประมาณสี่ม้วน นะครับมีมีปลั๊กเสียบให้ด้วยนะครับอ่ามีปลั๊กเสียบเป็นระยะระยะนะครับมีปลั๊กเสียบเป็นระยะระยะเลยนะครับผม นี่หนึ่งสอง สามสี่ นะครับสี่ม้วนนะนะครับสี่ม้วนนะครับผมสำหรับสายไฟเต็นท์นะครับในราคา พร้อมหัวพร้อมอุปกรณ์นะครับถ้าไปทำใหม่นี้หมดเยอะนะครับผม ในราคาเก้าร้อยบาทไป นะครับในราคาเก้าร้อยบาทนะครับในราคาเก้าร้อยบาทนะครับผมในราคาเก้าร้อยบาท นะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาแล้วก็มีสาย นะครับสายลำโพงไหม นะครับสายลำโพง อันนี้สายสายลำโพงนะครับสายสี่คอก็มีนะครับอ่าสายสี่คอเราก็มีนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับยกไปเลยนะครับสายสายพ่วงนะครับสายพ่วงสายลำโพงนะ นี่เลยเยอะเลยเอา ย้ำให้ นี่ เอากองนี้กองนี้นะครับผมในราคา อ่ะกองนี้ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะ อ่ะยกกองไปเลยนะครับเจ็ดร้อยบาท นะครับแล้วก็มีสาย สายสี่คอนะครับสายสี่คอนะครับมีทั้งหมดอยู่สองม้วนนะครับผมอ่าม้วนละยี่สิบกว่าเมตรนะ นะครับ นะครับมีทั้งหมดอยู่ อยู่สองม้วนนะครับผมเป็นสายสี่คอนะนะครับนี่เป็นสายสี่คอสายสี่เส้น นะครับสายสี่คอสายสี่เส้นนะครับ อ่ามีทั้งหมดอยู่สองม้วนนะ นะครับ เอาคู่นี้คู่นี้พันเดียวนะ นะสายสายสายสี่คอ นะครับอ่าสายสี่คอพันเดียว นะครับพันเดียวนะคู่นี้พันเดียว นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมแล้วก็มีโต๊ะนะครับอ่ามีโต๊ะวาง mix นะครับวาง power นะครับมีทั้งหมดอยู่สามชุดนะ นะครับมีทั้งหมดอยู่สามชุดนะครับเป็นขาสแตนเลส นะครับเป็นขาสแตนเลสนะครับตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้ก็เป็นสแตนเลส นะครับแต่ตัวนี้จะมีขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับ อ่าตัวนี้หกสิบคูณเมตรยี่นะครับผมเป็นขนาดมาตรฐาน นะครับผมอ่าสำหรับอ่าชุดนะครับผมอ่าชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะมีสองชุดนะครับขาสแตนเลสนะครับอ่าไม่ใช่ขาเหล็กนะครับอ่าเป็นสแตนเลสนะครับอ่ามีทั้งหมดอยู่สองชุดชุดละ หนึ่งพัน สองร้อย บาทนะครับชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทมีทั้งหมดอยู่สองชุดนะครับอ่ามีทั้งหมดอยู่สองชุดนะครับอ่ามีทั้งหมดอยู่สองชุดแล้วก็มี อ่าอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นหกสิบคูณหกสิบนะครับผมอ่าชุดนี้ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะ อ่าชุดนี้นะครับผมขา อ่าพร้อมพร้อมชุดเลยนะครับผมอ่าวาง power amp นะครับวาง power amp วาง mix นะครับอ่าในราคาเจ็ดร้อยบาทนะตัวนี้นะครับเป็นสแตนเลสนะครับผมอ่าในราคาเจ็ดร้อยบาท แล้วก็มี ขาตั้งตู้ลำโพงนะครับอ่าขาตั้งตู้ลำโพงเป็นทาดานะอ่าคู่นี้เป็นทาดา นะครับเป็นขาตั้งตู้ลำโพงทาดานะครับ อ่า คู่ คู่ละนะครับผมอ่ะในในราคาคู่ คู่ละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ อ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทไป นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนี่คู่นี้นะครับคู่นี้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับอ่าโปรโมชั่นพิเศษนะครับมีมีของทั้งหมดอยู่สอง สี่ หก แปดเอ้า แปดชุดนะครับผมมีทั้งหมดอยู่แปด แปดชุดนะครับแปดชุด แต่ละชุดเอ่อแต่ละกล่องน่าจะเป็นคู่เนาะ นะครับบางคู่ นะครับ
อืม อัน
อ๋ออันเดียวอ่ะ อ๋อ อันเดียวอันเดียว นะครับ ว่าอันเดียว กล่องกล่องละหนึ่งขา นะครับ กล่องละหนึ่งขานะครับ อ่าตัวนี้จะเป็น สอง หนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ชุดอ่ะอ่ะสี่ชุดนะ นะครับสี่ชุดนะครับผม อ่าสี่ชุดชุดละเก้าร้อยบาทนะครับ ชุดละเก้าร้อยบาทนะครับราคาพิเศษนะครับผมอ่าชุดละเก้าร้อยบาทนะนี่ นะครับมีทั้งหมด อยู่สี่ชุดนะหนึ่งสอง สาม สี่นะครับอ่าหนึ่งสองสามสี่มีทั้งหมดอยู่สี่ชุดชุดละเก้าร้อย นะครับชุดละเก้าร้อยบาทนะครับอ่ายังไม่ได้ใช้งานนะครับอ่ายังไม่ได้ใช้งานนะครับย้ำว่ายังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับเป็นชุดพิเศษเลยนะครับผมชุดละเก้าร้อยบาทนะครับชุดละเก้าร้อยบาทหรือจะเอาชุดที่ใช้งานแล้วนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่ต่างกันเลยนะครับอ่าชุดที่อันนี้คือชุดที่ใช้งานแล้วนะครับอ่าชุดที่ใช้งานแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ชุดละเก้าร้อยบาทนะ นะครับชุดละเก้าร้อยบาทอ่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบก็ต่างกันอยู่อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับชุดนี้เลยยังไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็มีหลอดไฟนะครับอ่ามีหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับมีหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับผม อ่ามีทั้งหมดน่าจะประมาณ อ๋อมีหลายสีเนาะนี่ นะครับมีมีมีหลากหลายสีนะ เอายังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผมอ่ายังไม่ได้ใช้งานเลย นะครับยังไม่ได้ใช้งานเอาหลอดละสี่สิบบาท อ่ะอยากได้กี่หลอดทักมาเลยนะครับแคปหน้าจอส่งไลน์กันเข้ามานะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมอ่าหมดแล้วหมดเลยนะครับยังไม่ได้ใช้งานนะย้ำเลยนะครับผมยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับเป็น แอล อี ดี สิบแปด วัตต์นะครับ แอล อี ดี สิบแปด วัตต์นะครับอ่าหมดแล้วหมดเลยนะครับผมหลอดละสี่สิบบาทนะครับเพียงหลอดละสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเผื่อว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจตัวไหนนะครับผมก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับผมเข้าไปที่ ไลน์ นะครับแล้วก็ไปติ๊กตรงที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับ add ไลน์กันเข้ามานะครับพูดคุยกันได้นะครับหรือลูกค้าท่านใดที่จะนำสินค้าเข้ามาตี turn นะครับผมตัวไหนก็ไม่ได้ใช้งานนะครับผมหรือเลิกกิจการนะครับผมหรือเลิกใช้นะครับก็ติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์เข้ามาได้เลยหรือโทรสายด่วนก็เบอร์นี้นะครับผมขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะครับหรือจะเข้ามาดูได้ที่ร้านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่สิบหกนะครับผมมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเก้านะครับมีผู้ใดโชคดีแน่นอนพี่น้องเนาะนะครับผมสำหรับผมก็เงียบนะครับ <laughs> นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมเรียนแจ้งลูกค้าไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับประจำวันที่สิบหกนี้นะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับแล้วก็คลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ